แต่ก่อนเฮียก็มานะ
นี่ครับลอยอยู่นะครับ
แต่ก่อนเฮียก็มานะเดี๋ยวนี้เฮียก็ต้องมานะ
เป็นพระพิฆเนศ ลอยอยู่
มีอะไรแล้วส่งข่าว ช่วยได้แล้วพี่ช่วย
มากันใกล้กว่า
นี่เขาเรียกปางอะไร
เอาทอง
ผมเองอ่ะ
อ่ะ
ใช่เคยช่วยพี่นุ่นอยู่ มีคนก็ถามนะ อ้าวเคยช่วยอยู่ทำไมออกมาบอกไม่มีอะไร
เรา
เราไม่เคยมีอะไรกัน
ศรัทธาใช่ไหมเราศรัทธาเกี่ยวได้หมดนะเฮีย
ใช่ มีคนถามมาแล้วทำไมออก ทำไมล่ะสะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นไม่ได้มีปัญหา
เอาเฮ้ย
จิมมิ่ง
สวัสดีครับ มีขวดมีแล้วกันขวดแข็งเรากินไม่หมด
โอ้เนี่ยสวยมากเลย
ขวดไม่แข็ง น้ำมะนาว ไม่บางขวดมันเป็นน้ำแข็งบางขวดแข็ง
นะ
โต๊ะ
ประทานพรนี่ครับดูนะครับไม่ติดอะไรเลยครับ ลอยอยู่นะครับพระพิฆเนศลอย อ๋อ